สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย ภาษาภาษาครูต้าพาเพลิน เพลินที่มาจาก Play and Learn ค่ะ ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ภายใต้แนวคิดเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกสนานค่ะ วันนี้ครูต้าจะพามาเล่นเกมจำนวนนับค่ะ นักเรียนลองสังเกตจำนวนสัตว์ในภาพว่ามีกี่ตัว แล้วยกมือตามเพื่อนๆที่อยู่ตรงจำนวนนั้นกันค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้คำศัพท์เรื่องจำนวน ศูนย์ถึงสิบ กันค่ะ ศูนย์
Zero,
หนึ่ง
one,
สอง
two,
สาม
three,
สี่
four,
ห้า
five,
หก
six,
เจ็ด
seven,
แปด
eight,
เก้า
nine,
สิบ
ten.